คุณสบายใจนะ
ได้ครับพี่
โอเคเออ
กำลังดังใน TikTok เลยคนนี้
เออ
เราก็กำลังดังใน TikTok เหมือนกัน
เออเราต้องดังไง
<laughs> แกโทษพี่
เออ
ใส่เสื้อสีแดงกันเหมือนเด็กเลย
โทนเสีย
อ่ะ
อ่ะพี่น้ำพริกไปเลยค่ะ
ได้ครับพี่
อ่ะโอเคจ้า อันนี้กิ๊กบอกว่าพูดถึงวันนี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยบอกว่า
ครับ
อ่ะ
เราไม่คาดฝันว่าเราจะสามารถจบกับรายการนี้ได้
ใช่ครับไม่เคยคิดที่อยากจะรับรายการแบบจริงจังในชีวิตเลยพี่เพราะว่าเป็นคนที่เกิดมาไม่ชอบเรื่องเครียดครับ
อ่า
แล้วก็เป็นคนแพ้ได้พี่ชีวิตจริงเป็นคนแพ้ได้ไม่ชอบการแข่งขันอะไรเงี้ย
เฮ้ยแต่แม่เขาบอกว่าเราเก็บ
เออเรา
ข้ามวันนะ
เราคือตัวท็อปตัว
อ๋อ
secret
คือมะตูมเขาก็บอกว่าเป็นเรียลลิตี้พี่มันไม่มีบทอะ
เราก็ continue เอง
มันไม่มีบทเราก็เล่นจริงเลยถ้าเราแบบรู้สึกแบบ เครียดจริงแล้วก็บอกทะเลาะจริงแล้วก็บอกโกรธจริง
เออ ก็บอก
เราก็บอกในรายการเลยแล้วก็ค่อยไปขอโทษทีเดียวครับเพราะว่าพี่ลูกเกดเขาน่ารักมากครับ
แต่แม่เขาบอกว่าเราโกรธข้ามวันข้ามคืนเลยนะ
โกรธเข้ามาข้ามคืนใช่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 โกรธเรื่องจริงแล้วก็ต้องเคลียร์กันตลอดครับ
เออ
ต้องเคลียร์กันทุกอาทิตย์ก็คือถ้าเกิดเลิกแล้วครับก็จะไม่กลับบ้านรอเคลียร์กับพี่ลูกเกดก่อน
กี่ EP นะ
แต่เราฟาดพี่เกดเลยเหรอ
คือผมต้องเลิกรายการเนี้ยครับตอนกลางคืนก็เหมือนเมื่อคืนตีหนึ่งก็พี่ลิเดียก็โทรมา อะไรเงี้ยหรือผมก็ต้องพิมพ์ไปหานัทนิสาทุกครั้งที่ถ่ายจบครับพี่เพราะว่า เนื่องจากถ่ายแล้วมันจริงจังกันมากไงเราก็แบบด่ากันจริง ด่ากันจริงโกรธกันจริงอะไรเงี้ยพอจบรายการก็ต้องมาขอโทษกันเพราะเราเป็นเด็ก
ด่ากันไปถึงระดับไหนถึงต้องแบบโกรธกัน
ด่ากันจริงเลย
ข้ามวันขนาดนั้น
พอแม่เขาบอกว่าแรงอยู่
โหแรงอยู่พี่ด่ากันจริงอะก็โกรธเพราะว่าพี่ลูกเกดเขาเล่นเกมเก่งไง
เออเออ
เขาเป็นคนที่เล่นเกมเก่งมากพี่เข้าใจป่ะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าไอ้นี่จริงหรือนี่ปลอมมะเนี่ย จริงๆ
เขาใส่มาเต็มเลยเหรอ
ใช่ เขาเล่นเกมเก่งมากแล้วเราก็ไม่เคยมีประสบการณ์ไงเราก็แบบว่าบางทีเรา เฮ้ยจริงอะ
อ่า
อะไรเงี้ยเราก็ต้องเคลียร์กับเขาไง
มันน่าหงายไหมหรือว่าแบบเวลาเจอเขาเล่นเกม
มันไม่น่าหงายพี่แต่มันแบบ พี่เป็นคนอย่างนี้เหรอ ใช่ป่ะเพราะว่าหลังกล้องอะเขาก็นิกกี
เออ
อ่า
้ จูดีมากพอหน้ากล้องเอ้าทรยศเราอีกแล้ว เราก็เลยต้องเคลียร์ว่าตกลงเป็นยังไงพี่ตกลงเป็นยังไงอะใช่อะ
แต่เขาบอกว่าหน้ากล้องเราก็แรงเหมือนกัน
เราก็เลยเออเรา
หน้ากล้องเราก็แรงพี่เพราะว่ามะตูมเขาให้สิทธิ์เราเต็มที่พี่ เพราะว่าเราบอกเขาแล้วว่าเราไม่ได้อยากทำนะ
อ่า
รายการแบบนี้ถ้าเกิดเขาให้เราทำอะ
ขอเต็ม
เอาเต็มที่นะ
เราก็ขอเป็นตัวเราใช่พี่เพราะว่าชีวิตจริงก็เป็นคนไม่ชอบแข่งไงแต่ว่าเหมือนคนเป็นไบโพล่า
อ่า เออ
เวลาเครียดอะเก็บไม่ได้
เออ
เก็บไม่ได้มันก็ต้องแบบ
ปล่อย
ตะโกนใช่มันต้องมีตะโกนมันต้องมีโมโหอะไรเงี้ย
เรียกแพ้เสียงในหัว
เออใช่ใช่มันต้องตะโกนทีนึงใช่มันถ้าพี่ไปดูพี่จะรู้ว่าเยอะเลยอะ
แล้วเขาก็มองว่า
ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วบอกมะตูมเป็นครั้งแรกที่รับนะครับยืนยันครับเป็นครั้งแรกที่รับนะครับ
รายการสุดท้ายแล้ว
Social Warrior นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีซีซั่นหน้านะครับบอกมะตูมว่าให้ไปติดต่อคนอื่นก่อนเลย
ถ้าเขาค่าจ้างค่า
ค่าเพิ่มค่าตัวล่ะให้
ไม่ไหวไม่ไหวพี่มัน
เอาเหรอ
พี่ผมไม่ได้นอนเลยนะ ผมไม่ได้นอนเลยเพราะว่ารายการเนี้ยพอมันถ่ายจบปุ๊บมันยังไม่จบนะ เพราะว่ามันต้องมีแข่งต่อแล้วก็ลูกทีมอะ Warrior เขาก็จะจริงจัง เขาก็จะโทรตามเรามาคุยงานต่ออะไรเงี้ยพี่แล้วเราไม่ได้นอนอะคือชีวิตจริงเรายังไม่ได้มาจุกจิกขนาดนี้เลยอะ ต้องมาโทรตามเราอะไรเงี้ยไม่ได้นอนเลย
แต่เพราะหลายคนก็ยังมองว่าแบบเราแบบมีความแบบตลกโปกฮาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องมาเป็นหัวหน้ามันจริงจังอ่ะ
ครับพี่ ครับ
ต้องมาใช้แบบความแบบ
ลูกทีมเขา
ลูกทีมเราต้องมา
ครับ
ไว้ใจเราจะต้องยังไง
ดูแลอะไรอย่างเงี้ย เขาจะมั่นใจเรายังไง
ครับ คือใช่คือหน้ากล้องอะดูถ้าหน้ากล้องอะดูเป็นคนแบบเฮฮา
ค่อยๆพูดค่อยๆพูด
หน้ากล้องอาจจะดูเป็นคนแบบแต่แต่ว่าชีวิตจริงจริงก็มีมุมซีเรียสอยู่พี่ ใช่ไหมล่ะโอ้โหพี่จะให้ผมเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาผมก็มีมุมซีเรียสแต่เป็นมุมที่คนเขาไม่ค่อยเห็นแต่ก็เดี๋ยวจะได้เห็นในรายการ
อ่า อ่า เออ
Social Warrior
คือไว้ใจ mentor ได้
feedback จากลูกทีมอ่ะ
ก็เดี๋ยว ผม spoil ไม่ได้พี่แต่ถ้าเกิดเดี๋ยวพี่ไปดูอ่ะเดี๋ยวพี่จะรู้เลยว่าลูกเกดเบาผมเยอะ
แสดงว่าเราก็ต้องใช้พลังงานเยอะมากสิในการฟาด
เยอะมากโอ้โหปวดหัวมาก
กลับบ้านไปนี่เหนื่อย
อ๋อเชื่อเชื่อเชื่อ
ปวดหัวมาก
เหมือนแพ้
ยังไม่กลับบ้านด้วยตกทุกครั้งต้องไปเคลียร์อีมะตูมมึงมันคุยกันหน่อย จริงๆเรื่องจริงด่าตะกล้องก็มี
เออ เออ
เอาจริงมีด่าตะกล้องด้วยเพราะว่า อีมะตูมมันแบบเหมือนคนโรคจิตอะเสพติดดราม่าพี่เข้าใจปะเสพติดดราม่าแล้วบางทีถ่ายตั้งแต่7 โมงเช้าเที่ยงคืนมึงยังต้องการดราม่าอีกผมก็ไม่ไหวแล้วปวดหัวมากอยากกลับบ้านแล้วทำไงให้ได้กลับบ้านด่าตะกล้องแม่งเลยกลับบ้านเลยมี
เราก็ต้องงัด
พี่นิกกี้คิดว่าถ้ามัน on air ไปแล้วกระแสชาวเน็ตเขาจะเห็นใจเราไหมหรือว่าเขาจะเป็นยังไง
อาจจะมีทั้งเห็นใจและด่าเรา <laughs> ยอมรับ
แต่ส่วนมากคิดว่าเห็นใจหรือด่า
คงด่าเราเยอะก็มีคงด่าเราเยอะครับเพราะเราอาจจะเป็นแบบเด็กที่ดูแบบก้าวร้าวอะไรเงี้ยพี่เพราะว่าแบบทุกคนเขาก็รุ่นใหญ่ไงแบบพี่ลูกเกดอะไรเงี้ยคงไม่มีใครกล้าพูดแบบ
อ่าอย่าง
ลูกเกด
เออ
แม่งลูกเกด
ก็นานิตาเขาบอกว่า
หรือปาแฟ้มใส่พี่ลูกเกดอะไรเงี้ย ใช่พี่ใช่ใช่
เรากลัวไหมว่ามันจะไม่เหมือนเดิมถึงแม้ว่าจะขอโทษไปแล้วก็ตามแต่ลึกๆเขาอาจจะอุ๊ยยังโอเคอยู่ปะวะอะไรอย่างเงี้ย
เก็บอยู่ แบบเอ้ย
ไม่แน่ ไม่แน่นะเพราะว่าไลน์ไปไม่ตอบ
แล้วเจอหน้า
เจอหน้าเมื่อกี้ล่ะ
กอดไหม
เจอหน้ากอดแต่ว่าก็จะแบบมีนิ่งมั่งอะไรมั่ง
กอดแม่ อันนี้ว่า
กอดแม่ไม่ยิ้มเหรอ
แต่เขาเล่นละครเก่งเราก็เลยไม่รู้ว่าอันไหน
กอด กอดแม่ไม่ยิ้มเลย
ไม่เป็นไรยูโอเค ยูเล่นดีมาก เราก็เลยไม่รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนเล่นมาเนี่ยใช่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 
เอา
ถามเรื่องรถหน่อยที่
ครับพี่
ชี้แจง
ครับ
มันเกิดอะไร
อ๋อไม่ใช่พี่คือผมมาซื้อรถมาแล้วคนที่เกลียดผมอะคนที่เกลียดผมมาส่วนใหญ่แบบพวก anti fan ผมมีคนเกลียดเยอะไง
อ่า
เขาก็จะไป tag พวกแบบพวกหน่วยนั้น
เออ
หน่วยนี้
สำนักงานต่าง
หน่วยโน้นบางคนคิดว่าเราแบบทำเว็บมั่ง
ๆอ่า
เราแบบทำเทามั่งเป็นดารามันจะซื้อรถได้ไงวะ
เออ เออ
ไม่เห็นมีงานเลยอะไรเงี้ย บางคนมันคิดว่าผมไม่มีงานไงพอผมซื้อรถมันก็ไปแท็กอะไรเงี้ยผมก็เลยไปถ่ายเลย
เออ ว่าแบบ
ไปถ่ายให้เขาดูเลยว่าถ้าเกิดเราแบบ ทำเทาจริง ๆ หรือเราทำเว็บจริงๆอ่ะเนี่ยเราโดนจับแล้ว ถ่ายให้เขาเห็นพี่เห็นแท็กจังเลยเราก็เลยไปถ่ายให้ดูเลย
ก็คือจัดเลยตรงนั้น
ใช่ใช่ครับพี่
มันมีเยอะไหมจะฟ้องไหมเอา
คือถ้าฟ้องมันก็คงได้แหละพี่มันคงโกคนด่าผมเยอะมากนะพี่แต่ผมไม่เคยฟ้องเลยพี่
เฮ้ยที่เงินเยอะนะ
เพราะว่าไม่ใช่ฟ้องอะผมไปถามไม่ใช่ไปผมไปถามมาแล้ว มันต้องไปจ้างทนายก่อน
อ่า
แล้วเขาจะคิดคดีแล้ว5,000 5,000 5,000ผมกลัวผมต้องจ่ายค่าทนายไปเยอะแล้วผมไม่ได้ตังค์จากคนนี่แหละผมก็เลยอ่ะไม่เป็นไร
อ๋อ ปล่อยมัน
ถ้าเกิดเขามีความสุขก็โอเคก็ปล่อยเขาไป
แล้วนิกกี้มีบล็อกบ้างไหมเพราะว่าคนด่าเราเยอะมาก
ผมไม่อ่านพี่
อ่า
ผมไม่อ่านพี่แต่ผมบล็อกผมคงเมื่อยนิ้วอะ
เออเราไม่อ่านแต่เพื่อนส่งมาให้เราอ่านไง
คนด่าผมอะ เพื่อนส่งให้เราอ่านก็มีแต่ว่าเราก็เข้าไปดูโปรไฟล์เขาพี่
อ่า
แล้วเราก็โอเคเราคงให้อภัยเขาได้อะไรเงี้ย
ให้ไฟหน้าเขาเหรอ
เพราะเขาคงไม่มี
ไม่บางคนแบบชีวิตมันน่าสงสารจริงเอาบางคนที่มันด่าเราอะ
เป็นอวตาร
ชีวิตมันน่าสงสารจริงเพราะว่าเอากล้องมึงยังไม่ชัดเลยอะ ถูกป่ะกล้องมือถือมึงยังไม่ชัดเลยอะใช่ป่ะพี่เอาผมไม่ได้บูลลี่อะผมพูดจริงมึงมาด่ากูอะกล้องมือถือมึงสียังเพี้ยนอยู่เลยอะ ก็เลยโอเค
สงสารแทน แล้วเราไม่นอยหรอแบบเป็นสนามอารมณ์ให้คนอื่น
เขาใช้ฟิลเตอร์หรือเปล่า
ไม่น้อยพี่คนอย่างผมถ้าน้อยนี่ต้องออกจากวงการแล้วนะ
ตลอดอย่างเงี้ย
คนด่าผมเยอะมากนะด่าบางทีกูไปทำอะไรให้มึงเอาถูกป่ะพี่ผมไปทำอะไรให้มาด่าผม
เออ
ก็ด่าเขาก็ด่าบ้างไอ้ปากเบี้ยวมั่งไอ้ติดอ่างมั่ง อะไรเงี้ยปล่อยเข้าไป
เออ อ่ะ
เอามาเรื่องก้อยหน่อยไปแซวก้อยเขาว่า
อ๋อไม่ใช่คือจริงๆ6ฉากครับจานนะพี่มันเป็นซีรีส์ที่มีบท
อ่ะ
แล้วนักแสดงส่วนใหญ่สามารถอิมพอไว้ได้อยู่แล้ว
เออเพิ่มได้
เพิ่มได้อยู่แล้วถ้าเกิดใครดู6ฉากครับจานนะครับทุกคนจะเพิ่มหมด
แล้วบทนั้นเพิ่มหรือว่ามีอยู่ในบทหรือว่าเพิ่ม
มันไม่มีอยู่ในบทพี่แต่ว่าผมมันจะดูสถานการณ์นะตอนนั้นพี่โหน่งก็ชอบเล่น
อืม อ่า
คือถ้าเกิดใครดูดีพี่โหน่งเขาแบบพี่โหน่งเขารักน้องก้อย เวลาเขาเจอผมเขาก็จะแซวผมแหละไอ้หวงก้าง
โอ้
ไอ้อะไรเงี้ยพี่โหน่งเขาน่ารักเราก็เลยเล่นตามไปใช่พี่แค่นั้นเองครับ
ก็คือเป็น keyword นั้นเลย
ถ้าเกิดใครดูดีๆนะครับประมาณนั้นเลยเห็นเขาเอาภาพจากหกฉากมาใช้บ่อยฮะ ประมาณนั้นนะถามได้พี่ถามได้อย่าเกรงใจถามได้
ไม่ แล้วในรายการกับพี่เฟยเห็นแซวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้เฟยเป็นน้องผม
เออ
เฟยเนี่ยอยู่ GMMTV มาตั้งแต่มันเด็กๆอ่ะ
อืม
ผมก็เจอเฟยกับผมเนี่ยก็คือเจอกันบ่อยพี่มีกินเหล้ากันมีอะไรกันแล้วก็ผมก็แซวปกติเพราะมันก็เป็นน้องผมไง
เออหลายคนก็เลยแบบไปจับไงว่าเออแบบเรามีความสัมพันธ์ยังไงตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ๋อเป็นเพื่อนกันจริงๆเลยพี่
เออยังเออยังอะไรอย่างเงี้ยหรือยังห่วงก้างอยู
คือเป็ นเพื่อน่ที่แบบว่าหวังดีต่อกันครับถ้าเกิดใครแบบรู้จักอะไรเงี้ยผมก็เป็นเพื่อนกับบางคนเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าไม่ได้อันนั้นก็เรื่องของคุณแล้วกันอะไรเงี้ยแต่ผมเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้อะแล้วเราก็แบบว่าสบายใจจริงๆอะที่เป็นแบบเป็นเพื่อนกันนะแล้วก็ support เขาอะไรเงี้ยในทุกๆเรื่องก็ไม่มีอะไรครับมีแค่นั่นแหละทำงานถ่าย6ฉากแล้วก็มีหมา ไนล่าที่แบบสลับกันเลี้ยงกันเดือนละครั้ง แต่เราไปฝากเขาดูแลเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าตัวเราเองครับหนึ่งเลยคือเลี้ยงหมาไม่ดีเท่าเขา
เออ
แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาบินบ่อยไม่มี บินบ่อย ไม่มีพี่เลี้ยง แต่ว่าบ้านเขาอะมีคุณแม่ มีพี่เลี้ยงอะไรเงี้ยเราก็เลยฝากไนล่าอยู่กับเขา
เวลาเจอคนแซว
ครับพี่
มันเป็นยังไงบ้างเวลาเจอคนแซว
หมายถึง
แซวไอ้เฟยแซว
ยังแซวอยู่เนี้ยแบบ
อ๋อ แซวกันบ่อยพี่เขาก็รู้ในหกฉากมันอยู่กันมานานพี่ มันอยู่กันเป็นแบบครอบครัวใช่ครับ แล้วครับพี่
เราได้แซวคู่เขาไหม
คู่ใครครับ
กับอีกคู่
คู่เฟยอะครับหรือคู่ใครอะ
อีกคู่หนึ่ง
ก้อยท็อป
อ๋อไม่ครับ อันนั้นไม่ครับ อันนั้นมันเป็นแบบสิทธิของเขาครับ เราก็เลิกกันแล้วอะพี่เราก็ไม่มีสิทธิ์ไปถามเรื่องส่วนตัวของเขาครับ อันนี้ไม่รู้จริงๆนะ
อ่า
ไม่ได้ขี้โม้แล้วไม่เคยถามจริงๆเขาก็ไม่เคยมาถามเรื่องส่วนตัวผม
ไม่เพราะว่าบางทีแบบเฟยก็อยู่กับกลุ่มนั้นด้วยอะไรเงี้ยบางทีอย่างเงี้ยมันแบบต้องมาเจอกันต้องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ กับเฟยแล้วก็คุยแค่นั้นนะพี่ เพราะไอ้เฟยมันก็เป็นน้องผมอะผมก็ให้เกียรติเขาอะถ้าเกิดเป็นเรื่องของเพื่อนฝั่งเขาอะเราก็จะไม่ยุ่ง
อ่า
เขาก็จะไม่มายุ่งในเรื่องฝั่งเราอะไร
แล้วก็ตัวก้อยอ่ะเราได้คุยได้อะไรอย่างเงี้ยกันบ่อยไหม
ไม่เลยพี่คุยแค่เรื่องน้องหมาเลย อย่างเดียวเลยคุยแค่เรื่องน้องหมากับอย่างที่สองคือก้อยเขาเพิ่งส่งบัตรเครดิตผมมา เพราะว่าไม่รู้ใครไป login บัตรเครดิตในเมลเขา
อ๋อ
อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าช่วยไปธนาคารแล้วก็ไปเปลี่ยนทันที อะไรเงี้ยจริงๆจริงเวลาเราใช้เงินอะไรอะมันจะเด้งเข้าเมลเขาไง
อ๋อ
เขาก็แค่
ผูกไว้
ไม่รู้ใครผูก
เขาแหละ
ไม่รู้ใครผูก
หรือว่าเราผูกไว้ตอนไหนแล้วเรา
ผมโง่ไม่ผมผูกไม่เป็นหรอก
เออ
ใช่เขาก็แค่บอกว่าฉันรู้นะว่าเธอใช้ค่าอะไรบ้างไปแบงค์ซะไปเปลี่ยน แค่นั้นเองพี่อย่างอื่นไม่มี
จริงๆเราเห็นข่าวคู่เขากับท็อป
ครับ มันก็เด้งมาตาม feed บ้างครับพี่
เรามีแบบเป็นห่วงหรือแบบห่วงก้าง
ไม่เลยครับพี่จริงเขาเป็นคนเก่งอยู่แล้วพี่ น้องก้อยเขาเป็นคนแบบเก่งเขาเป็นคนแบบฉลาดมากอะผมว่าเขาเก่งมากอยู่แล้วอะผมว่าเขาใช้ชีวิตได้สบาย
ก็คือแบบตอนนี้คือให้ space พื้นที่ให้ซึ่งกันและกัน
ไม่เคยยุ่งเลย
เป็นกำลังใจ
ตั้งแต่เลิกกันเนี่ยคือไม่เคยยุ่งเลยไอ้นี่ตามแบบสัตว์จริงเลย ไม่เคยแบบไปถามเลยว่า มีคนคุยไหม
อ่า
หรือไปไหนไปกับใครไม่เคยเลยพี่ แม้แต่ครั้งเดียวไม่เคยเลยครับ
แสดงว่าถ้าเขาจะมีเราก็
โอ้ก็ยินดีนี่เขาเป็นคนเก่งอ่ะเขาก็เหมาะสมอ่ะน้องก้อยอ่ะ
ก็ยังแบบ
ไม่เสียดายหรอ
ครับพี่
ไม่เสียดายหรอ
โอ้โหเลิกกันมาแล้วพี่2-3 ปีแล้วอ่ะใช่ไหมพี่
แต่ความห่วงใยยังมีอยู่
มันก็เป็นเพื่อนกันอ่ะ มันก็ support กันพี่เราก็ support เขาในทุกเรื่องอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบหนังเป็นละครเป็นงานเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ
โอเค
โอเคนะโอเคค่ะ
จ้า โอเคจ้า
ไม่ได้เก่งหมายถึงว่าแอร์มันเย็น